ปวดโึ้นเถอมีเลยคนเถียงนคนเถียคนเียกขี้กเราลงมาที่ขึ้นไปจังเมื่อจังเมื้อห้าห้าห้า้า ก็บารชามากเหมาทุกโอ้ยโอโอ้อันนี้มันปองไปในกลางน้ามาดอย่างนั้นคนแจ้ว่ะคนแกคนแกนี่ปอกเปียรรูรอรรงม่ร้รอ่ะกาเมอกมาไหนก็นั่นอ่ะอุ้ยปูกขับรโนโนโกระใหายังไปถึงนั่นแหละมั่นห มาถึงนั้นเนี่ยเนี่ยอะูขินจากเึ้นจากลงมาตีปกแปดโมดโมดตีมมดก็ละขึ้นไปอ่ะอารนเรียน่อเนงเยเนี่ยบอกออกมาไอ้นั่นน่ะวูวขึ้นใหญ่อารนมันมีเ่าไปกับใจมัวนเงื่อ่ะไอ้กูตีหลามเ้ยมันตืลนัวมายังดีห้ามีก ขุนแ้่โว่โรกัจะมอเนี่ยโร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 ว่าใหญ่น้ามาโอ้น้น้่โอ้ขนแก้วออกมาตั้งตั้งขนปะไอไปะก้นก็สร้างเนี่ยขนแก้ว ตั้งูมนเลยนชมดูน่ะโอ้นชมด่นกองเนาด้วเมื่อน่ะเมื่อเนี่ยไปเมื่อเมือเมื่อก็้นนั้นวัโอูโหนี่คือปังอ่ะมือคูอปังเนี่ยเนปังัน่ะอะกเพิ่จังถ่ายรูปามากกว่าก็ยมันา้ว หัวมาตีคนนั้นลงมาหัวมาตีคือ่ะไรรู้ๆต่างๆโต,งต,ต,ต,ตลงมาดีคนป่ายอยู่แน <c oughs> ่เออปุ๊บย่างห้ามตั้งแขนน่นอีกข้ายังข <c oughs> ึงน้นหรอเนาะก็กว่า 能过来。